ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติ ตอนที่ 51 เพลงจู่ๆก็มีเสียงดังออกมาจากห้องรับแขกอี้เฉินเหยียนที่อยู่ในห้องครัวรู้สึกประหลาดใจขึ้นมาก็รีบวิ่งออกไปดูจากนั้น เขาเห็นไม้ถูตกอยู่ที่พื้นหยางอันอวียังคงตกตะลึงความมึนงงในแววตายังไม่หายไป เสี่ยวอวีเป็นอะไรไป อี้เฉินเหยียนดูเป็นกังวลอ้อไม่ได้เป็นอะไร เมื่อกี้มันลื่นก็เลยหลุดมือแต่นั้นเองหยางอันอวีหัวเราะ สีหน้ากลับมาเป็นปกติเขารู้สึกปวดหัวแต่ก็พยายามกดขมับตัวเองไว้ความเจ็บปวดอยู่เพียงไม่นานมาเร็วก็ไปเร็ว หยางอันอวีสะบัดหัวเมื่อครู่เหมือนมีภาพต่างๆมากมายแวบเข้ามาในหัวที่จริงแล้ว หลายวันก่อนเขารู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยใครจะไปรู้ว่าจู่ๆวันนี้จะปวดขึ้นมาอีกอี้เฉินเหยียนถอนหายใจเบาๆยื่นมือมาลูบหน้าเขาไม่เป็นไรก็ดีแล้วเฉินเหยียนคุณวางใจได้ผมแข็งแรงดีหยางอันอวีตบหน้าอกตัวเอง จากนั้นก็ก้มลงจะหยิบไม้ถูมาทุบพื้นตอนแต่อี้เฉินเหยียนรีบยกมือห้ามไว้มาฉันทำเองเสี่ยวอวีนายไปดื่มน้ำก่อนเธอคิดดีเฉินเหยียนคุณบอกว่าจะเตรียมอาหารค่ำวันนี้ตอนนี้ก็ยังมาช่วยผมทำความสะอาดอีกคุณนี่ช่างแสนดีจริงๆหยางอันอวีกระพริบตาพูดจาเยาะเย้ยกลายเป็นคนใจกล้าขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ชอบหยอดเขาไปแล้วอี้เฉินเหยียนก็ไม่รู้จะทำยังไงทำได้เพียงบิดจมูกเขาแล้วหัวเรายามบ่ายในฤดูหนาวราชาแห่งวงการภาพยนตร์กำลังยุ่งวุ่นวายอยู่ในห้องแอร์ส่วนหยางอันอวีนั้นก็นอนกอดเขอเขอน้อยพักผ่อนอยู่บนโซฟาเขอเชื่อน้อยนอนคว่ำหน้าหรี่ตาอยู่บนขาของหยางอันอวีผ่อนคลายไปกับการปรนนิบัติสบายตัวมากจนผล็อยหลับไปต่อมาหยางอันอวีหลับตาลงแต่ยังคงดูเหมือนกำลังครุ่นคิดก่อนนอนหน้านี้ภาพต่างๆที่แวบเข้ามาในหัวนั้นคืออะไรกันหยางอันอวีพยายามตามหาเขาอยากรู้แต่ทว่าในใจกลับมีความหวาดกลัวเล็กๆซ่อนอยู่เสี่ยวอวีเวลานี้เองเหมือนว่าเขาจะได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกหยางอันอวีมาอีกเสียงมีใครตะโกนเรียกชื่อเขาอยู่ในหัวทยังอันอวีรู้สึกว่าเขากำลังเดินเข้าไปในหัวของตัวเอง เขาอยากจะเข้าไปใกล้อีกนิดเพื่อฟังให้ชัดแต่กลับมีแรงต้านเอาไว้ทันใดนั้นความทรงจำทั้งในอดีตและปัจจุบันของเขาก็พรั่งพรูออกมาเบียดเสียดปะปนมันค่อยๆดึงเขาจมดิ่งลงไปอย่างอันอวีสูญเสียตัวตนท่ามกลางวังวนแห่งความทรงจำหาทางออกไม่เจอจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ยิ่งหนักเขาเริ่มรู้สึกอ่อนล้าลงอยากลืมอยากจะลืมเรื่องทั้งหมดนี้แล้วบ่าย4 โมงกว่าๆอี้เฉินเหยียนเดินเข้ามาหลังจากทำงานเสร็จเห็นแต่คนกับหมากำลังหลับอยู่เขามองใบหน้างดงามสะอาดตาของหยางอันอวีที่กำลังหลับพริ้มอี้เฉินเหยียนก็ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวจากนั้นก็ค่อยๆนั่งลงข้างเขาแม้ว่าจะเห็นมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่อี้เฉินเหยียนก็ยังคงพินิจใบหน้าของหยางอันอวีอย่างละเอียดถี่ถ้วนทั้งจมูกและปากเขาจดจำทุกอย่างได้หมดแล้วท่าทางนี่ช่างเหมือนกันเสียจริงเพียงแต่ขาอี้เฉินเหยียนค่อยๆก้มหัวลงเพ่งมองข้อมือของหยางอันอวีก็ดูขาวสะอาดมองไม่เห็นรอยแผลใดๆเลยมองอย่างเงียบๆสักพักอี้เฉินเหยียนก็อดไม่ได้ที่จะโน้มตัวลงไปจูบหน้าผากและดวงตาของเขาหยางอันอวีตัวสั่นน้อยๆยามที่สลึมสสืออลืมตาขึ้นมาเฉินเหยียน เขามองหยางอันอวีที่กำลังขยี้ตาหน้าตาเบลอๆตื่นสักทีนะพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว หาผมหลับไปนานขนาดนี้เลยเหรอหยางอันอวีตกใจพอเขาขยับตัวเขอเชื่อน้อยที่อยู่บนขาก็พลอยตื่น ไปด้วยเจ้าหมาน้อยไข่ขับตัวลุกพรวนทำไมเขาถึงหลับได้หลักก็ไม่ได้ง่วงนี่นะเหมือนว่าก่อนหน้านั้นกำลังคิดอะไรอยู่แต่ว่าหยางอันวีเองก็จำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไรเตรียมตัวกินข้าวเย็นกันเถอะอี้เฉินเหยียนพูดเสียงนุ่มเดี๋ยวก่อนหยางอันอวีตึงเขาไว้แล้วกรอกตาไปมาเฉินเหยียนคุณแอบหอมแก้มผมตอนนอนหลับอีกแล้วใช่ไหมราชาแห่งวงการภาพยนตร์ยอมรับดื้อๆแถม ยังถูจมูกเขาอีกด้วยใครใช้ให้นายน่ารักแบบนี้ล่ะงั้นถ้าผมไม่ได้เป็นแบบนี้หน้าเปลี่ยนไปอ้วนแถมยังหน้าตาน่าเกลียดล่ะหยางอันอวีเปลี่ยน นะคำถามน้ำเสียงและอารมณ์ก็เปลี่ยนด้วยทันใดนั้นเองจู่ๆหยางอันอวีก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ตอนที่ตัวเองเพิ่งเดบิวต์นั้นได้แสดงเรื่องจารึกไว้ในใจของผู้กำกับสวีทุกวันเขาจะอยู่ในกองดีว่ากับอี้เฉินเหยียนอี้เฉินเหยียนไม่เย็นชาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ให้คำแนะนำตนเองได้ไม่น้อยแถมยังเคยพูดว่าหน้าตาของตนเองตรงสเปคเขาอี้เฉินเหยียนชะงักดูสิคุณลังเลแล้วหยางอันอวีไม่พอใจต้องคิดดูก่อนหยางอันอวียิ่งไม่พอใจเฉินเหยียนที่แท้คุณก็ดูแต่ภายนอกเฮ้ยช่างน่าผิดหวังจริงๆผิดแล้วฉันไม่ได้ดูแค่หน้าตาแต่ยังดูรูปร่างแล้วก็เรื่องบนอี้เฉินเหยียนหัวเราะเสียงทุ้มเข้าไปกระซิบประโยคหนึ่งใกล้ๆหูหยางอันอวีทำให้เขาหูแดงขึ้นมาผลักอี้เฉินเหยียนให้ออกไปข้างนอกอี้เฉินเหยียนกลับคว้ามือน้อยอยของเขาไว้อย่างรวดเร็วท่าทางเขาดูจริงจังไม่ได้ล้อเล่นอีกแล้วเสี่ยวอวีฉันเคยบอกไปแล้วว่านายไม่เหมือนใคร ดังนั้นชื่อของนายตัวตนของนายและท่าทางของนายนั้นไม่สำคัญอะไรเลยที่ฉันชอบก็คือนายที่ไม่เหมือนใครหยางอันอวีรู้สึกซาบซึ้งใจเขาปฏิเสธอี้เฉินเหยียนที่ลึกซึ้งและนุ่มนวลแบบนี้ไม่ได้จริงๆเสี่ยวอวีถ้าเปลี่ยนเป็นฉันละถ้าวันไหนฉันหน้าตาน่าเกลียดฉันอ้วนไม่ได้เป็นดาราไม่มีเงินนายจะทำยังไงแบบนั้นก็ดีแน่สิ หยางอันอวีดวงตาเป็นประกายอี้เฉินเหยียนเฉินเหยียนถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็แต่ละวันก็จะไม่มีกลุ่มคนมาเรียกคุณว่าเทพบุตรสามีพวกเขาก็จะไม่คอยพร่ำเพ้อว่าฉันรักคุณฮ่าฮ่า ฉะนั้นผมก็ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าวันไหนจะมีคนมาแย่งคุณไป หยางอันอวีหัวเราะแววตาเป็นประกายดุจดวงดาวต่อให้คุณหน้าตาน่าเกลียดอ้วนแล้วก็ไม่มีเงินแต่ผมก็ชอบคุณคุณดูดีที่สุดในใจผมตลอดไปถึงเวลานั้นผมจะทำมาหาเลี้ยงครอบครัวคุณก็รับผิดชอบความสวยงามดุจดอกไม้นี้ไว้พวกเราอืมอื้อ ยังพูดไม่ทันจบริมฝีปากของอี้เฉินเหียนประกบอบลงมาเสียก่อนโฮ่งโฮ่งเขอเชื่อน้อยรับรู้ถึงความรักอันแสนหวานของทั้งสองสิ่งที่น่ากลัวก็คือตอนนี้พวกเขาเอามันไปอยู่ตรงกลางแล้วก็เล่นกันอย่างแนบชิดโฮ่งโฮ่ง ทำร้ายจิตใจสัตว์ หัวเล็กมากเลยวันคืนผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์วันนี้เป็นคืนส่งท้ายปีเก่า ปีนี้หยางอันอวีไม่ต้องตามหยางเจวี่กลับไปส่งท้ายปีเก่าที่บ้านเหมือนปีที่ผ่านๆมาแต่เลือกที่จะอยู่ที่เขตเป่ยซิ่งอยู่ต้อนรับปีใหม่ กับอี้เฉินเหยียนแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกแต่เขาเชื่อว่าต่อไปในอนาคต จะได้อยู่เคียงข้างอี้เฉินเหยียนแบบนี้ไปทุกๆ ปีทั้งสองคนช่วยกันเตรียมอาหารเย็นไว้เต็มโต๊ะจะว่าไปฝีมือทำอาหารของหยางอันอวีและอี้เฉินเหยียนก็ไม่เลวเลย เพียงแต่หยางอันอวีจะถนัดนำเบ็ดมาทำอาหารมากกว่าดังนั้น พวกเขาสองคนจึงแบ่งหน้าที่กันทำพากันง่วนอยู่ในครัวไปครึ่งค่อนวันพอกินอาหารเย็นเสร็จอี้เฉินเหยียนรู้ว่าหยางอันอวีชอบดูดอกไม้ไฟที่มีสีสันสวยงามก็เลยจุดดอกไม้ไฟไปด้วยกันกับเขาเวลา2 ทุ่มทั้งสองคนไม่ได้เปิดทีวีดูแต่หากิจกรรมอย่างอื่นทำเพื่อให้พวกเขาสนุกมากขึ้นนั่นก็คือตึ้งเปาตอนนี้หยางอันอวีและอี้เฉินเหยียนต่างก็เป็นดาราดังดังนั้นแน่นอนว่าต้องแจกถั่งเปาให้แฟนคลับตามเวลาที่กำหนดอี้เฉินเหยียนเป็นขวัญใจของเหล่าแฟนคลับหลายล้านคนคืนนี้แฟนคลับของหยางอันอวีก็ครบ1 ล้านคนพอดีด้วย55พอแจกอั่งเปาแล้วแฟนคลับของผมก็ถึงล้านคนจนได้หยางอันอวีรู้สึกตื้นตันอดไม่ได้ที่จะเช็ดหางตาด้วยความเต็มตื้นในใจที่นี่ต้องมีแฟนคลับซอมบี้เยอะแน่ๆบริษัทเองก็คงไม่จ้างหน้าม้าให้นายหรอกพอได้ยินอี้เฉินเหยียนพูดแบบนี้แล้วหยางอันอวีก็อดไม่ได้ที่จะทำปากยื่นให้ทำไงได้ในกลุ่มแฟนคลับดาราก็ต้องมีพวกแฟนคลับซอมบี้อยู่แล้วฉันจะทำความสะอาดบ่อยๆอี้เฉินเหยียนพูดขึ้นมาหาหยางอันอวีตกใจเฉินเหยียนดูไม่ออกเลยว่าคุณเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำอี้เฉินเหยียนเสี่ยวอารีตอนนี้แฟนคลับเยอะแบบนี้แล้วนายดีใจไหมแน่นอนสิหยางอันอวีหน้าตาภูมิใจแต่วินาทีต่อมาน้ำเสียงเขาก็เปลี่ยนไอปะแต่ว่าบางครั้งก็รู้สึกกดดันมากต้องคอยกลัวตลอดว่าตัวเองไม่ดีพอตรงไหนกลัวว่าตัวเองจะทรยศต่อความชื่นชอบและความหวังของพวกเขาไม่ต้องกลัวอี้เฉินเหยียนหัวเราะเบาๆมีหลายครั้งที่พวกเขาไม่ได้สนใจว่านายบินได้สูงหรือไกลแค่ไหนแต่พวกเขาสนใจว่านายบินเหนื่อยหรือเปล่าตอนที่นายอยู่บนเวทีพวกเขาก็จะคอยปรบมือให้แต่ถ้านายบาดเจ็บไม่มีที่พึ่งพวกเขาก็จะคอยปกป้องนายเข้าใจแล้วหยางอันอวีพยักหน้าพอเป็นดาราแล้วก็จะได้รับความรักและความไว้วางใจมากมายแบบนี้ช่างเป็นสิ่งที่มีค่ามากเสี่ยวอวีฉันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันอี้เฉินเหยียนมองหยางอันอารีหน้าตาจริงจังหยางอันอวีชะงักก่อนจะกระโดดเข้าไปกอดอี้เฉินเหยียนอย่างรวดเร็วอี้เฉินเหยียนไม่รู้จะทำยังไงไม่ว่าจากสายตาที่จริงใจหรือว่าการกระทำเขารู้สึกว่าหยางอันอวีเหมือนเขอน้อยไปทุกทีแล้วคืนวันส่งท้ายปีเก่าการแจกย่างเปาเป็นความสุขอย่างหนึ่งการแย่งอังเปาก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งเช่นกันหยางอันอวีแย่งข้างเปาในวีแชทกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานเวลาที่หยางอันอวีกู้ซินและเย่หลินอยู่ด้วยกันเย่หลินจะเป็นคนที่ด้อยกว่าเสมอเขาแย่งได้น้อยมากแต่เวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนสนิทอย่างฉินโน่สีกัวลี่ชวีและก็อังเปาจะหมดตั้งแต่ที่คุณชายกัวยังไม่เข้ามาตอบเลยด้วยซ้ำหยางอันอวีหงุดหงิดก็จริงแต่ก็หัวเราะไม่หยุดในกลุ่มแขกรับเชิญของรายการความท้าทายครั้งแรกพี่หงเย่านั้นเชื่องช้ามากผู้ชนะอย่างพี่เซี่ยเหยียนดวงดีที่สุดมาหลายครั้งแล้วเธอดีใจมากบอกทุกคนว่าครั้งหน้าจะเชิญทุกคนมากินข้าวรำลึกอดีตกันแต่ว่านอกจากอังเปาแต่ละซองที่แจกบนเวทีแล้วก็ยังมีการจับรางวัล เวยปออีกด้วยหยางอันอวีไม่เคยได้รางวัลเลยสักครั้งเดียวเขาใช้คำอวยพรยาว ไม่ได้ทำได้เพียงแอบเปลี่ยนคำอวยพรสั้นถึงแม้ว่าโอกาสถูกรางวัลจะน้อยมากก็ตามที เฉินเหยียนแย่งอั่งเปาไม่ได้เลย หยางอันอวีกระพริบตามองไปทางอี้เฉินเหยียนท่าทางน่าสงสารนายแย่งไม่ได้นี่ปกติมาก ราชาแห่งวงการภาพยนตร์เขียนเพียงแค่หนึ่งประโยคที่จริงแล้ว เขามีคำอวยพรสั้นๆ มากมาย ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีแม้แต่คำว่า เป็นไปได้ เฉินเหยียนสวัสดีปีใหม่ ขออั่งเปาหน่อย หยางอันอวีพูดแล้ว ก็ลงไปนั่งบนขาอี้เฉินเหยียนอี้เฉินเหย นิยนหยิกแก้มเขาหัวเราะแล้วพูดว่าได้ฉันให้นาย520มีจุดทศนิยมไหม อี้เฉินเหยียนหลุดหัวเราะ ไม่มีแล้ว ก็เพิ่มศูนย์ไปข้างหลังด้วย ว้าว หยางอันอวีตาเป็นประกายขึ้นมาทันทีแล้ว ก็จับอี้เฉินเหยียนไปหนึ่งที ขอบคุณครับเจ้านาย บอสอี้มีความสุขอย่างเห็นได้ชัดเขายักคิ้วจอจานไม้ไต่คูบอใบไม้เพิ่มเท่าไหร่ฉันก็จะเพิ่มศูนย์ให้เท่านั้นหยางอันอวีหัวเราะยังไงซะเขาก็ชอบราชาแห่งวงการภาพยนตร์อยู่แล้ว วันตรุษจีน ทั้งสองคนหลับยาวจนถึงเที่ยงก่อนจะค่อยๆลืมตาขึ้นน่าจะเป็นเพราะการออกกำลังกายบนเตียงที่แสนเร่ หาร้อนเมื่อคืนนี้หยางอันอวีนอนบนเตียงเดียวกันกับอี้เฉินเหยียนยังคงตัวอ่อนปวกเปียกซุกหัวเข้ากับซอกคออี้เฉินเหยียนไม่ขยับแม้แต่น้อยเสี่ยวอวีนายชอบทะเลไหม จู่ๆอี้เฉินเหยียนก็ถามขึ้นมาเขาคิดว่าจะซื้อบ้านใหม่อีกบ้านที่ไม่เหมือนกับคฤหาสน์กลางป่าที่นี่มันจะเป็นของพวกเขาสองคนจริงๆชอบสิหยางอันอวีรีบตอบทันทีท่าทางกระตือรือร้นขึ้นมาทันทีผมชอบท้องฟ้าชอบทะเลแต่ผมเมาเรือหนักมากอี้เฉินเหยียนลูบหัวเขาแล้วหัวเราะไม่เป็นไรยังไงซะฉันก็อยู่เคียงข้างนาย ผมจะอ้วกใส่คุณหยางอันอวีพอ ดูดัดน้ำเสียงหนักแน่นนายคิดว่าฉันจะรังเกียจอี้เฉินเหยียนถามกลับที่ข้างๆหูของหยางอันอวีตอนที่นายทำกับร่างฉันบนเตียงอากกหยางอันอวีรีบปิดปากอี้เฉินเหยียนหน้าแดงอย่าพูดเรื่องอย่างนี้สิวันที่3หลังตรุษจีนหิมะตกหนักพอถึงเช้าวันต่อมาอี้เฉินเหยียนก็พาหยางออันอวีออกมาปั้นตุ๊กตาหิมะเขารู้ดีว่าหยางอันอวีมีความเป็นเด็กและชอบเล่นสนุกมองอี้เฉินเหยียนที่ปั้นบอลหิมะอยู่ข้างๆเหมือนเด็กน้อยเป็นเพื่อนเขาขณะที่หัวเราะอยู่หยางอันอวีก็เกิดอาการเคลิ้มกินข้าวจุดดอกไม้ไฟปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยกันสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่เคยทำด้วยกันในกองทัพวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกแล้วทันใดนั้นหยางอันอวีก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมามีเสียงหนึ่งก้องอยู่ในหัวเขารีบอเข้าไปในคฤหาสน์เพื่อให้ความอบอุ่นรักษาความเจ็บปวดหยางอันอวีมีคนกำลังตะโกนเรียกเขาเสียงนี้คุ้นหูเขามากเขาอยากจะออกไปตาหาออกไปพิสูจน์แต่กลับยิ่งเวียนหัวขึ้นเรื่อยๆเพียงชั่วครู่อาการเวียนหัวก็เข้าโจมตีเขาอย่างรุนแรงตรงหน้าหยางอันอวีเมื่อสนิทแล้วเขาก็สลบไปร่างทั้งร่างร่วงลงบนพื้นหิมะทันที